อ่ะก็ขอเจริญสุขเจริญธรรมเนาะวันนี้อัญญาครัวอ้อนน้อยก็จะได้เดินทางไปที่ จังหวัดสกลนครอำเภอคำตะกร้าเนาะเพื่อที่จะไป คารวะพระอาจารย์ใหญ่นะท่านพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยนะครับรวมถึงไป ส่งท่านพระอาจารย์บุญช่วยด้วยเพื่อที่จะไปช่วยงานในงานบูรพาจารย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดไตรสิกขาเนาะฉะนั้นก็จะเอาบรรยากาศของวันนี้เอามาฝากเราท่านทั้งหลาย เราก็ถึงวัดท่านพระอาจารย์สมภพ โชติปัญโยไปที่เรียบร้อยเนาะต่อไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบอาจารย์กัน
ตาหอยโศก
ที่สิบสอง ที่สิบสาม สิงหาคม
ว่า ว่าไงอ้อนใช่ครับใช่ครับ มาเห็นแจ้งข่าวเลยเห็นมา
บ่ได้ตั้งใจนะครับ
อ่ะ
บ่ได้ตั้งใจแต่บุญมันส่งอะนะครับ
มาธุระรอนี่บ่
มาส่งอาจารย์บุญช่วยนะครับเพิ่นว่าเพิ่นสิมา ซอยงานอยู่ทางพี่เพิ่น พูดเพิ่นยังไปย่างเลาะอยู่ครับ
อาจารย์บุญช่วย
ครับ
จะภาษานำเลย
ครับผม
ช่วยบุญไม่ช่วยบุญช่วย บุญไม่ช่วย ไม่ช่วยนี่เป็นลูกร่างบ้านเลย
หลวงพ่อเพิ่นเคยเทศน์เนาะ นายบุญไม่ช่วยนะเขียนใส่หน้าผากเลย
ได้นี้
บุญไม่ช่วย เจ้าอาวาสบ้านทุ่ง
อ่าอากาศแล้วบ่
เยี่ยม
บ่ อ๋อ
เจ้าอาวาสวัดป่าบ้านทุ่ง
มาแบบบ่ได้เตรียมโตบันไดเลยครับหลวงพ่อ
เอ้ยลูก อะไร
ครับ
แม่ถ่ายรูปให้อาจารย์
อันหนาตรงๆเลยปู่เอ้ย อ่า ห่อนเสื้อแขนยาวยังนุ่งอยู่
อันเสือกอันนั้นเด้เห็นเขา
ไม่รักษาธาตุขันธ์หลวงปู่เด้
ซื้อแบบ
อ่า
อครับผม
เฮาเห็นบ่เสือกขาวๆ
สาธุ ใส่กระเป๋าไว้เร็วใส่กระเป๋าเสือ
แม่น
ใส่กระเป๋าเร็ว
หลวงพ่อยังแข็งแรงอยู่เนาะ
บ่แม่นบ่แม่น
ใส่เร็วเร็ว
เสือกขาวๆนะ
อ่าพอพอแล้ว อ่าท่านเอาไว้ให้
ที่ตัดเป็นเม็ดขายนะ กิโลละร้อยสามสิบ
มาแต่คำสะอีหลวงพ่อ
มันจะออกขาวแดงๆนะเห็นไหมนั่นแดงทับ
มาถึง ขาดขนมเห็นแล้ว
โอ้
มันเป็นม้วนน่ะอยู่นั่นน่ะอยู่ตรงไอ้ไอ้
<laughs> เวลาเห็นกันตั้งแต่อยู่ธาตุพนมนะครับ
ล็อกแรกน่ะเห็นไหม
เขายังช่วยมากแล้วเนาะ
ครับ
มองแถวเกิบนะไหม
บ้านอาวอยพ่อใหญ่บุญช่วย บ้านอาจารย์สุริยา
อืม
ครับ หลวงพ่อขึ้นไปเบื้องภูเขาบ่องยาเนี่ย
ไปอ่ะ
อ๋อ
ผ่าปูนนี่ปูนมาว่าหอย
ครับ ขึ้นไปยุ่งหันขี้ตมหลายก็เลยลงมาก่อน คือบอกว่าไปชมภูเขาซะก่อนจังลงมากราบหลวงพ่อ
ตรงลาย
โอ้ท่านกาแล้ว
หลงทางเขาอยู่
คุณนายโอ้
บ่ฮ้อนเนี่ยบ่ครับหลวงพ่อ ใส่ทั้งถุงตีนถุงมือ <laughs> เสื้อแขนยาวพร้อม
ห่อนนะ ได้แก่ให้แล้วพักผ่อน อยากนอนละ
โอ้ปกติเพิ่นพักจักโมงครับ
เมื่อนี่ก็ ขึ้นแล้วนี่ธรรมดาบ่ายโมง
อ๋อบ่ายโมง
นี่ฟรีสไตล์
พี่
ตั้งแต่เช้าว่าขึ้น
ถ้าเตรียมงานเนาะ เขามาเห็นพระเห็นเณรมันกำลังปักธงบางอย่าง
ปักธง
ครับ อยู่กันหลายรูปบ่ครับอาจารย์
สาม
โอ้สิบสามครับโอ้หลาย บัดนี้หมู่คณะเพิ่นก็ทยอยมาบ่ครับหมู่ครูบาอาจารย์
แม่ ช่วยกันอยู่
ครับ
วัดนั่นวัดนี้ใกล้ๆ
ครับ
ช่วงนี้
น้ำลายเพิ่นบ่ค่อยไหลแล้วเนาะหลวงพ่อ ไม่ไหลอยู่
โอ้หันหน้าตรงๆเลยปู่เอ้ยผมดู
ในสุขภาพหลวงปู่เพิ่นแข็งแรง
ฮ้อนบ่ ฮ้อนก็บ่ฮ้อน อยากเว้ายามเช้าเว้าดีอยู่เด้
อ๋อครับ
ถามคุยนำอยู่ยามเช้า แรง เห็นคนหลายบ่เบาคนหลาย แล้วเบิดแล้วบ่เสาเข็ม
ครับผมลงเสาเข็มลงหยังแล้ว
อืม
แต่มันเฮ็ดบ่ทันได้เพราะว่ามันดินมันถมใหม่ครับ
ว่า
อันตรายนะมัน เพราะว่าน้ำขังแล้วมันชะลุลงไปนะหาหม้องออกก็บ่เห็นนะนะครับ
อืม รอตื่น อืม
ก็เลยโอ้ให้มันฝนมัน
เบิดคน
อ่าครับ
ดินไม่อยู่โต
ครับ
ฮ้อน
จักปีแล้วหลวงปู่เนี่ยหลวงพ่อ
ปู่เกิดปีใดปู่ ฮะ ปู่เจ้าเกิดปีหยัง ฮะ ปีสลูพศเท่าไหร่ สองพันสี่ร้อยเท่าไหร่ เก้าสิบเท่าไหร่ เก้าสิบสอง
โอ้เก้าสิบสองเท่าไหร่พ่อ
เก้าสอง เจ็ดสิบสาม
อ๋อเจ็ดสิบสาม ย้ายขึ้นมาอยู่พี่บ่ครับ
กลางเว้นบอกว่าอยู่พี่กลางคืนเขานอนพี่
อ๋อ แต่ว่าย่างเข้าไปเบิ่งได้อยู่แม่นบ่ครับ
ไหนอ่า
เดี๋ยวก่อนสิกลับ ย่างเข้าไปชมทิวทัศน์หลวงพ่อ
อืม เลาะเข้าไป
นมบ่ หรือบ่ได้ไปบ่จบจบแล้วบ่
จัดจรัญก็สิไปพระธาตุมื้อสุดท้าย
อ๋อ ไปห่มผ้าพระธาตุบ่
แม่นแล้วจากนี้แล้วคือสิ ออกหันก็ไปไหว้พระธาตุก็สิพากันเดินทางกลับ
ครับ
สิบเจ็ดเด้สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
สิบหกสิบเจ็ดเนาะครับแต่ว่างานอยู่วัดนี่สิบสามถึงสิบหกเนาะครับ
สิบหก
ครับ
สิบหก คืนสิบหก
อืม
เนี่ยปู่หันหน้าตรงๆเลยเร็ว โอ้
อ่า
ว่าขึ้นพักผ่อนเฮา
ไป
ฮ้อนน่ะ
ไปกลับหลวงพ่อ โอ้ยคุยกันจนแล้วแหละหลวงพ่อมันที่เขาภาคแล้ว
ธรรมดาโลกไม่จำ เออ บ่ได้ไปเมืองลาวเนี่ยเป็นไง
อยู่เมืองไทยนี่ล่ะสาธุ
อ่าอ่าอ่า
มันสิมาขอรถจักรคันได้บ่ล่ะอุปถาก
เออรถยังอ่ะ รถไม่งิ้ว
รถไม่อยู่ อยากได้เมื่อมุกจักคันเนี่ยบ่ให้บ่
ร้านอาหาร เฮือนห้วยแก้ว
ของเขาฝากมาของ
เชียงใหม่ ค่าไฟฟ้า
สาธุ เอาเก็บผ้าหมู่บ่
ใจนะพระธาตุพนมเจ้าอาวาส ผมมาบวชตอนเจ้าอาวาส
อ๋ออันนี้ เป็นห้องคลังเสียงเนาะ อ่าก่อนที่จะมียุคโซเชียลขึ้นมาเนาะก็คือการเผยแผ่ธรรมก็จะผ่านทางสถานีวิทยุแล้วก็มีการบันทึกเสียง อ่าไม่ไม่ว่าจะเป็นการบันทึกเสียงผ่าน ซีดี ดี วี ดี อ่าธรรมะของหลวงพ่อพระอาจารย์สมภพโชติปัญโย อ่าแล้วก็มีม้วนเทปเนาะในสมัยนั้นเนาะยุคทุกวันนี้ก็สามารถฟังได้ใน YouTube ช่อง YouTube อ่ะต่อไปจะพาเข้ามาที่กุฏิ กลางน้ำของท่านพระอาจารย์ใหญ่พระอาจารย์สมภพโชติปัญโยเนาะ ก็จะมีเกาะกลางน้ำ แล้วก็ มีหนองน้ำล้อมรอบ ก็จะมีสะพานเนาะสะพานข้าม ทางฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา ก็จะมีทิวทัศน์ที่สวยงาม อันนี้สระ เป็นการขุดลอกเนาะเพื่อที่เอาดินไป ทำ เขาเขา ภูดิน ทำเป็นภูเอาดินไปทำเป็นภูเนาะ ปกติเราจะเห็นภูที่เป็นหิน แต่ที่นี่ หลวงพ่อท่านสร้างขึ้นมาเอาเป็นดินเนาะเป็นดิน ดินภู ตอนนี้เราก็ขึ้นไปแล้วตอนเมื่อกี้ก่อนที่เราจะเข้าประกราบหลวงพ่อใหญ่ แต่ก็กำลังสร้างเนาะ นี่เราจะพามาดูกุฏิ หลวงพ่อท่านที่ท่านอยู่ แต่ว่าตอนกลางวันหลวงพ่อท่านจะไปพักที่นู่น ตอนกลางคืน หลวงพ่อค่อยเข้ามาพักที่กุฏิรังนี้ เป็นกุฏิ หลวงพ่อพระอาจารย์สมภพโชติปัญโย ก็จะมีรูปของหลวงพ่อท่านติดอยู่
แต่ก่อนหลวงพ่ออยู่นี่ดนก็ พื้นแห้งก็เลยขึ้นภู
อืมกลางคืนพเรามาพักนี้อยู่นะ
มาอยู่นี่
ครับ
โอ้ ครับ ก็ไปถ่ายทอถ่ายอารมณ์
อันนี้เป็นทางเดินจงกรมนะ ทางเดินจงกรมของหลวงพ่อพระอาจารย์สมภพโชติปัญโย ท่านก็จะจงกรมด้วย รถ รถของท่าน รถวินแชร์เนาะ เดินวินแชร์เนาะ
แม่น
ฝังหลักแน่น รม ซีตี
สิตีร้อยห้า
ร้อยห้า
ทอดทะนึง หันหน้าเบิ่งลม
เพื่อนให้ มีสติเนาะความหมาย ก็คือให้มีสติ ไม่ว่าจะเดินจะนั่งจะนอน ให้มีสติที่ลมหายใจเข้าออก
มาเอาของฝาก
เนาะก็คือกุฏิ หลวงพ่อพระอาจารย์สมภพโชติปัญโย เอาบรรยากาศเอามาฝากเราท่านทั้งหลายในวันนี้ นี่เป็นห้องน้ำของ หลวงพ่อนะที่มีคณะศิษยานุศิษย์ในความอุปถัมภ์ อุปถากหลวงพ่อเนาะ นี่ก็คงเป็นเตียงที่หลวงพ่อนอน เวลา พักผ่อนเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนอะไร ไปเบิ่งแล้วกันออกเมื่อบัดเฮา กุฏิหลวงพ่อพระอาจารย์สมภพ นี่ ตอนหลวงพ่อเพิ่นอยู่บ่ได้พากันไปถ่ายเอาพ่อกับแม่ มาจะลืมถ่ายรูป บ่มักถ่ายรูปคือลูกชาย ศาลาเนาะ แต่คราวนี้เป็นอาหารปลา
เอาเฮียนมันเบิ่งไปโลกป่ามันใหญ่จังได
เออเอา นี่ไงนี่ตัวตีตัก อืม อืม
อ้าวบ่แม่น
นี่ไง เอาลงทางใดพอเอาลงทางนี้บ่ เอาลองเบิ่งปลา มีบ่โอ้โหส่วนหลายเลย มีตัวใหญ่ๆ ลึกปลา ที่หนองกลางหนองพระอาจารย์สมภพ เมื่อเลี้ยงคนเบิดบ้านนี่เลี้ยงคนเบิดจังหวัดมาแล้วนี่ เบิดหนองนี่เนาะ หงส์เนี่ย
หงส์
นี่นี่หงส์
ผมคือดำ
นี่หงส์ หงส์ดำ แต่ก็อยู่น้ำกันกับปลาแต่ปลาก็บ่ตอดขาเนาะ โอ้โหมีอยู่ทุกหย่อมหญ้า เดี๋ยวเราก็เดินทางออกเนาะ ตกกระเทินว่าได้สู้บ่ถอยหลังให้เขาว่านับแต่มื้อสิก้าวไปหน้าบ่ถอย ควรระวังตนมิให้เสื่อมเสีย เป็นป่า ที่หลวงพ่อท่านปลูก เนื้อที่ก็เยอะพอสมควรประมาณเจ็ดร้อยไร่ ตามที่สอบถามมา ก็จะปลูกป่ามีแต่ป่า ชุ่มชื้นไปด้วยธรรมชาติ
แต่เข้าเจ้าชายสิทธัตถาอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแท้